สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับพามเป็นเด็กผีประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2568 วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน 3 คู่เหมือนเดิมครับ และก็เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐเหมือนเดิมนะ ประกอบด้วยยูเวนตุสพบแมนเชสเตอร์ซิตี้อัลฮิลาลพบกับปาชูก้า แล้วก็เลสบูซาบวกพบกับเรอัลมาดริดซึ่งก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง 3 คู่นะครับ ผมฝากครอบครัว TheChampioans community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ Line @g7777 ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ โอเค เริ่มกันที่คู่แรกครับ เราไปกันที่กลุ่ม G กันก่อนนะยูเวนตุสพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้แข่งกันตี 2นะครับยูเวนตุสจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ คู่นี้มีแต้มเท่ากันนะครับ แข่ง 2 นัดชนะรวดแล้วก็มี 6 แต้มเท่ากัน แต่ว่ายูเวนตุสเป็นจ่าฝูงด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่านะ คือประตูได้เสียจริงๆก็ส่วนต่างห่าง 8 ประตูนะครับ แต่ว่ายูเวนตุสเนี่ยยิงมากกว่า 1 ประตูเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยยูเวนตุสต้องการแค่เสมอก็เพียงพอให้พวกเขาเข้ารอบเป็นจ่าฝูงได้เลยนะครับเราไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดกันครับยูเวนตุสใน 5 นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครนะ และเป็นการชนะ 4 นัดรวดเลยนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 5 นัดล่าสุดพวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 แล้วก็เป็นการชนะ 4 นัดรวดเช่นกัน ฟอร์มการเจอกันเองคู่นี้น่าแปลกใจครับ คือแมนซิตี้ไม่เคยชนะใน 5 เกมเลยนะครับ 5 เกมล่าสุดแบ่งเป็นยูเวนตุสชนะได้ 3 นัด และก็เป็นเสมอกัน 2 นัดนะ ฟอร์มช่วงหลังก็ดีพอกันนะครับ การเจอกันซิตี้เป็นรอง ฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ยูเวนตุสเล่นเพื่อเสมอก็พอครับ เสมอเพียงพอให้พวกเขาเป็นจ่าฝูงและเข้ารอบได้ หรือต่อให้แพ้พวกเขาก็ไม่ตกรอบอยู่ดี ฉะนั้นยูเวนตุสเล่นสบายๆครับ คือเสมอก็เพียงพอชนะเป็นโบนัส ถ้าแพ้ก็เข้ารอบอยู่ดี ฉะนั้นผมเชื่อว่ายูเวนตุสจะเล่นอย่างประคองตัวและเอาตัวรอดได้วันนี้ยูเวนตุสไม่แพ้ครับต่อด้วยคู่ที่ 2 ที่กลุ่ม H ครับอัลฮิลาลพบกับปาชูก้านะครับ คู่นี้อัลฮิลาลเนี่ยมาจากซาอุดิอาระเบียนะ ส่วนปาชูก้าจากเม็กซิโกนะครับอัลฮิลาลเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่ได้เสียเปรียบอะไรซาบวกกับเรอัลมาดริดนะครับ คือคู่นั้นตัดกันเองและมีแต้มที่ 4 คะแนนใช่ไหมครับ คืออัลฮิลาลตอนนี้มี 2 คะแนนและก็อยู่อันดับที่ 3 ของตาราง คือวันนี้ถ้าพวกเขาชนะเนี่ย พวกเขาต้องชนะให้ได้มากกว่า 1 ประตูนะครับ คือชนะ 2 ประตูคือเข้ารอบ 100% คือในกรณีถ้าอัลฮิลาลชนะแค่ 1 ประตูนะครับ ก็จะมี 5 แต้ม แล้วถ้าซาบวกกับ เรอัลมาดริดเสมอกันจะมี 5 แต้มเท่ากัน ประตูได้เสียของทั้งซาบวกและเรอัลมาดริดจะดีกว่าอัลฮิลาลฉะนั้นอัลฮิลาลสำคัญคือต้องชนะไว้ก่อนและชนะ 2 ประตูขึ้นไป อันนั้นการันตีการเข้ารอบนะครับ ส่วนปาชูก้าเนี่ยแข่ง 2 นัดมี 0 แต้มคือไม่มีโอกาสจะเข้ารอบแน่นอนนะ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของอัลฮิลาลเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับ แบ่งเป็นชนะ 2 นัดและเสมอ 3 นัด และเป็นการเสมอ 2 นัดติดใน รายการนี้นะคือชนะใครไม่ได้ก็แพ้ไม่เป็นเหมือนกันนะครับส่วนปาชูก้าครับ2นัดที่ผ่านมาคือแพ้รวดนะส่วน5นัดล่าสุดครับพวกเขาชนะได้แค่1นัดเสมอ1และแพ้3นัดคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับฉะนั้นอย่างที่บอกครับอ้างอิงจากฟอร์มปัจจุบันได้เลยครับและคุณภาพผู้เล่นเนี่ยอัลฮิลาลมีนักเตะดีๆหลายคนและวันนี้ต้องชนะเท่านั้นผมเชื่อว่าอัลฮิลาลจะสามารถเอาชนะปาชูก้าได้สำเร็จครับต่อด้วยคู่สุดท้ายที่กลุ่ม H เช่นกันครับเลสบูซาบัวพบกับเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้แข่งกัน 8 โมงเช้านะซาบัวจากออสเตรเลียนะครับส่วนเรอัลมาดริดจากลาลิกาสเปนนะคู่นี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับมีแต้มเท่ากันนะครับมาดริดเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้นะโดยมี4คะแนนนะครับส่วนซาบัวเป็นอันดับที่2มี4คะแนนเช่นกันคือมาดริดเนี่ยเสมอเพียงพอเลยครับแค่เสมอแล้วอัลฮิลาลชนะได้ไม่เกิน2ประตูพวกเขาจะเป็นจ่าฝูงของกลุ่มทันทีนะครับฉะนั้นมาดริดเล่นง่ายมากครับซาบวกเนี่ยจำเป็นนะฮะคือซาบวกเองได้เปรียบตรงที่ว่าเสมอก็ลุ้นให้อัลฮิลาลเสมอหรือว่าชนะไม่เกิน1ประตูได้นะครับคือคู่นี้อยู่ในจุดที่ถ้าใครชนะเข้ารอบ 100% ถ้าเสมอยังต้องลุ้นสำหรับซาบวกนะฟอร์ม5นัดล่าสุดของซาบวกครับพวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้1 4นัดล่าสุดไม่แพ้ใครนะส่วนมาดริดครับ5นัดล่าสุดชนะ4เสมอ1 5นัดล่าสุดไม่แพ้ใครเช่นกันคู่นี้เคยเจอมา2นัดนะครับแล้วก็เป็นมาดริดที่ชนะไปได้ทั้ง2นัดผมมองวันนี้ซาบวกแพ้ไม่ได้ก็จริงครับแต่ผมก็เชื่อว่ามาตรฐานฟุตบอลของมาดริดเนี่ยโอ้ ห่างจากซาบวกค่อนข้างเยอะครับและนี่คือสนามกลางด้วยแล้วก็ไม่ได้เล่นเป็นแบบบ้านของซาบวกด้วยนะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามาดริดจะสามารถเอาชนะซาบวกได้ไม่ยากครับสรุป3คู่วันนี้ครับยูเวนตุสแมนซิตี้มองไปที่ยูเวนตุสครับอัลฮิลาลปาชูก้ามองไปที่อัลฮิลาลแล้วก็ซาบวกเรอัลมาดริดมองไปที่เรอัลมาดริดครับสุดท้ายผมฝาก TheChampioans ไว้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเป็นครอบครัวด้วยกันเยอะๆนะ